ค่ะ
ต่อวันครับ
ในช่วง หนึ่งถึงสอง วันนี้ที่ทางกรมอุตุบอกว่าให้เฝ้าระมัดระวังในหลาย ๆ พื้นที่ของภาคใต้เนี่ยนะคะ มีอะไรที่จะต้องจับตามองเป็นพิเศษ มีอะไรที่ต้องเฝ้าระวังอย่างหนักบ้างคะ
ก็ จากข้อมูลที่เรามีอยู่นะครับทั้งส่วนที่ต่างประเทศแล้วก็ส่วนที่เราทำเองที่กรมอุตุทำนะครับซึ่งเราได้รับข้อมูลมาเนี่ยก็คาดว่าคืนนี้เนี่ยจะมีฝนตกหนักที่พัทลุง
ค่ะ
แล้วก็คืนวันจันทร์ก็จะมีฝนตกปริมาณมากน่าเป็นห่วงเลยที่สงขลากับที่หาดใหญ่ครับ
ค่ะ สำหรับพื้นที่ที่ได้กล่าวมานี้เนี่ยนะคะ มีพื้นไหนพื้นที่ไหนที่น่าเป็นห่วงเป็นพิเศษไหมคะ
ก็พัทลุง
สภาพพื้นที่ต่างกัน
เพราะว่าพัทลุงเนี่ยสาเหตุก็คือ
ค่ะ
พัทลุงเนี่ยก็ได้รับผลกระทบ จากฝนปีนี้เนี่ยสูงมากๆก็น้ำท่วมไปแล้วห้าครั้ง นะครับ
ค่ะ
ก็แล้วก็ตอนที่นครศรีธรรมราชตกพัทลุงก็ตกตกเยอะเพราะนั้นถ้าซ้ำเติมคืนนี้อีกก็ค่อนข้างลำบากแล้วครับหนักเลย
ค่ะ
ครับแล้วก็พื้นที่ก็มีบางส่วนที่เป็นแอ่งก็คือแถวทะเลหลวง นะครับแล้วก็ ถัดมาก็คือวันพรุ่งนี้พื้นที่น่าเป็นห่วงก็คือหาดใหญ่เองซึ่งมีลักษณะเป็นแอ่งครับ
ค่ะ ค่ะ อย่างของที่หาดใหญ่เนี่ยนะคะ ลักษณะของฝนที่จะตกขึ้นมาในช่วงนี้เนี่ยน่าเป็นห่วงเท่าๆกับที่เกิดขึ้นในปลายปีที่แล้วไหมคะ
คงจะไม่ถึงขนาดนั้นครับเพราะว่าปริมาณเมฆไม่หนาขนาดนั้น แล้วก็ลักษณะ ร่องความกดอากาศก็ไม่รุนแรงไม่ถึงขนาดระดับพายุแต่ว่าวันพรุ่งนี้เนี่ยร่องความกดอากาศต่ำเนี่ยนะครับวันนี้เนี่ยร่องความกดอากาศต่ำจะพาดแถวพัทลุงพรุ่งนี้ก็จะอยู่แถวสงขลา
ค่ะ
หาดใหญ่ครับ
ค่ะ เบื้องต้นสอบถามข้อมูลจากคุณรอยนเท่านี้นะคะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ครับ ครับ
นั่นก็คือสาเหตุนะคะที่ทำให้เกิดฝนตกหนักลงมาผิดช่วงในช่วงนี้นะคะ เป็นผลจากปรากฏการณ์ลานิญาซึ่งต่อเนื่องมาจากปลายปีที่แล้วด้วย แต่ว่าสิ่งที่ต้องระมัดระวังต่อเนื่องก็คือในวันพรุ่งนี้ คือคืนนี้ก่อนนะคะ ให้เฝ้าระวังที่จังหวัดพัทลุง สิ่งที่น่าเป็นห่วงก็คือมีการเกิดน้ำท่วมมาแล้ว ห้า ครั้งนะคะ แล้วถ้าเกิดขึ้นมาอีกก็จะเป็นการซ้ำเติม แล้วก็มีบางพื้นที่ที่น่าเป็นห่วง ซึ่งเป็นพื้นที่ที่เป็นแอ่งด้วย ส่วนอีกที่หนึ่งก็คือที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานั้นให้เฝ้าระวังในวันพรุ่งนี้นะคะ แต่คุณรอยนได้บอกว่าสถานการณ์ไม่น่าจะรุนแรงเหมือนที่เกิดขึ้นในปลายปีที่ผ่านมาค่ะ
ครับนอกจากนั้นแล้วยังมีอีกเสียงหนึ่งนะครับซึ่งเป็นผู้ที่ประสบกับภัยในเรื่องของน้ำท่วมครั้งนี้และได้รับผลกระทบนะครับซึ่งขณะนี้ทราบว่าขาดแคลนทั้งอาหารแล้วก็น้ำดื่มด้วยทีมงานของเราติดต่อได้จะพูดคุยกับคุณสุภโชคคาซึ่งอยู่ที่อำเภอฉวางจังหวัดนครศรีธรรมราชคุณสุภโชคครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับเรื่องระดับน้ำ
ตอนนี้ระดับน้ำก็ลดลงระดับหนึ่งแล้วครับผม
ครับ
อ่า น้ำมันก็ไหลบ่ามาตั้งแต่เมื่อวานครับผมเพราะว่า
ครับ
เขื่อนกระทูนที่ น้ำในที่สปริงเวย์มันล้นล้นเขื่อนมาแล้วก็น้ำมันไหลทะลักลงมาในพื้นที่ของตำบลนาเกลียงครับผม
ครับ โดยส่วนตัวแล้วคุณสุภโชคนี่ได้ออกจากที่พักห่างไกลไหมครับสำหรับจุดที่ปลอดภัยกับจุดที่เกิดน้ำท่วมขณะนี้ครับ
ผมจะอยู่ใกล้พื้นที่กับ ติดกับแม่น้ำตาปีผมจะอยู่ใกล้พื้นที่เพราะว่าอีกฝั่งหนึ่งมันเป็นพื้นที่เนินครับผมจะเฝ้าคอยสังเกตการณ์อยู่ ใกล้ๆอยู่ครับผม
ครับออกห่างจากที่พักเดิมมากน้อยแค่ไหนครับคุณสุภโชค
ผมห่างจากที่พักประมาณ สามร้อยเมตรครับผม
สามร้อยเมตรนั่นคือรู้ตัวแล้วก็มีการอพยพเคลื่อนย้ายนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
อพยพตั้งแต่เมื่อเมื่อวานครับประมาณ สี่โมงเย็นมีการประกาศเตือนภัยว่า ทางเขื่อนกระทูนมีน้ำจะสปริงเวย์ล้นล้นเขื่อนครับผม
ครับทราบการเตือนภัยนี้จากที่ไหนครับ
จากอบตครับ ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนาเสียงประกาศ กระจายข่าวให้ประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ให้เตรียมตัวระวังเพราะว่าพื้นที่ใกล้กับแม่น้ำตาปีน้ำจะล้นอย่างมากเพราะว่าเขาจะปล่อยน้ำลงมาในพื้นที่จะเป็นอย่างนี้ทุกปี
ครับ
แต่แต่ว่าในปีนี้จะ โดนกระทบมากที่สุดเพราะว่ามันเป็นช่วงปิดหน้าแล้งเพราะเดือนสี่เดือนห้าจะไม่ค่อยมีปรากฏการณ์อย่างนี้ครับผม
จุดปลอดภัยที่คุณสุภโชคอยู่ตอนนี้เรียกกันชัดๆว่าจุดจุดไหนนะครับ
เขาเรียกตรงนี้เป็นสี่แยกนาเสียงครับผม
สี่แยกนาเฉียงนะครับ
ครับผม
ครับตอนนี้มีคนไปรวมกันอยู่ที่นั่นมากน้อยแค่ไหนครับคุณสุภโชค
อยู่ในสองสามจุดครับผมอยู่ที่ปากกระเปียดที่โรงเรียนปากกระเปียดก็มีประชาชนไปอยู่ นับนับร้อยคนครับผม
นับร้อยคนนะครับในเรื่องของอาหารการกินและเรื่องน้ำดื่มตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับคุณสุภโชค
ครับผม ตอนนี้การช่วยเหลือก็ยังยังไม่ไม่ได้เข้ามาครับผมเพราะว่าในส่วนของ การช่วยเหลือเพราะว่ามันเป็นเรื่องกระทันหันเพราะว่าในการเตรียมพร้อมในเรื่องของต่างๆทางหน่วยราชการหรือว่าในส่วนที่เกี่ยวข้องอาจจะเตรียมพร้อมไม่ค่อยทันเพราะว่าไม่คาดคิดว่าจะเกิด เรื่องน้ำท่วมรุนแรงแบบนี้ครับผม
ครับตั้งแต่เมื่อวานสี่โมงเย็นที่ไปถึงจนถึงขณะนี้ได้ทานข้าวกันบ้างแล้วหรือยังครับ
ก็ได้ทานกันเล็กน้อยครับผมเพราะว่าอาหารเน้นที่ว่าเก็บไว้นิดหน่อยก็ได้กินกันนิดหน่อยครับผม
ครับนั่นคือจนถึงขณะนี้ในเรื่องของอาหารและน้ำดื่มจากข้างนอกนี่ยังเข้าไปไม่ถึงใช่ไหมครับ
ยังเลยครับผมแต่ในส่วนของหมู่ที่ห้าของของผม ที่ที่ประสบอยู่ก็จะถูกผลกระทบหนักที่สุดครับผมเพราะว่าเป็นพื้นที่ต่ำแล้วก็น้ำจะมีความสูงถึงสองสามเมตรขึ้นไปครับผม
ครับ ครับที่สี่แยกนาเฉียงที่คุณสุภโชคอยู่ตอนนี้ที่นั่นไฟดับไหมครับ
ไไฟไฟไม่ได้ดับครับผมตอนนี้เพราะว่าไฟจะเมื่อคืนก็ ทางไฟฟ้าเขาก็ ไม่ไม่ได้ตัดสายครับผม
ครับเรื่องของสัญญาณโทรศัพท์ล่ะครับยังติดต่อใครได้อยู่ไหมครับ
สัญญาณก็ ติดต่อได้ครับผมประสานงานกันเรื่อยๆครับผม
ครับสำหรับการติดต่อขอความช่วยเหลือจากภายนอกตอนนี้มีใครติดต่อไปถึงใครบ้างหรือยังครับ
ตอนนี้เขาก็กำลังประสานอยู่ทาง หน่วยงานต่างๆก็กำลังประสานเข้าเข้าไปครับผม
ครับ เอาใจช่วยนะครับขอให้ปลอดภัยนะครับคุณสุภโชคครับ
ครับผม
ครับขอบคุณครับคุณสุภโชคคาตอนนี้อยู่ที่อำเภอฉวางจังหวัดนครศรีธรรมราชจุดปลอดภัยที่คุณสุภโชคไปอยู่พร้อมด้วยประชาชนก็หลายร้อยคนอยู่นะครับอยู่ที่บริเวณสี่แยกนาเฉียงซึ่งก็มีการเตือนภัยตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วก็ได้อพยพกันตั้งแต่สี่โมงเย็นแต่ว่าตอนนี้ที่น่าเป็นห่วงก็คือเรื่องของอาหารและน้ำดื่มมีเฉพาะเท่าที่ติดตัวไปนะครับแต่ว่าในเรื่องของการช่วยเหลือจากภายนอกยังคงเข้าไปไม่ถึงแต่ก็ยังน่าปลอดน่าสบายใจได้ขึ้นนิดนึงเนื่องจากว่าที่นั่นในเรื่องของไฟฟ้ายังคงใช้การได้และสัญญาณโทรศัพท์ก็ยังใช้ติดต่อได้อยู่นะครับสักพักหนึ่งถ้าเผื่อว่ามีการช่วยเหลือติดต่ออะไรอย่างไรนั้นจะมาดูความเคลื่อนไหวสำหรับจุดนี้กันอีกครั้งหนึ่งครับ
ค่ะซึ่งนอกจากที่อำเภอฉวางอย่างที่ได้โทรศัพท์เข้ามาเมื่อสักครู่นี้แล้วนะคะที่อำเภอท่าศาลาซึ่งเป็นอีกพื้นที่หนึ่งที่เป็นพื้นที่ลุ่มมีน้ำท่วมซ้ำซากทุกปีนะคะมีประชาชนโทรศัพท์เข้ามาแจ้งถึงความเดือดร้อนนั่นก็คือคุณอโนชาชามทองนะคะเป็นชาวอำเภอท่าศาลาจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะแจ้งความเดือดร้อนจากน้ำท่วมเข้ามาตอนนี้อยู่ในสายโทรศัพท์แล้วนะคะสวัสดีค่ะ
อ่าสวัสดีครับ
ค่ะคุณอโนชาคะสภาพบ้านเรือนหรือว่าพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากน้ำนั้นเป็นยังไงคะ
อ่า ตัวบ้านผมมันพอดีมันอยู่ใต้แม่น้ำด้วยอะครับ
ค่ะ
เป็นแม่น้ำที่ลงมาจากเขาหลวงนะครับชื่อแม่น้ำกลายครับ อ่าคลองกลายครับแล้วโดน โดนพายุฝนถล่มก็เลย อ่า น้ำจากเขาหลวงเออลงมาครับในในในคลองกลายครับ
ค่ะ
แล้วก็ท่วมเยอะมากเลยครับ แล้วก็โดน แบบ ตกแบบสามสี่วันติดๆแบบไม่ได้หยุดเลยครับ
อืม
ฝนอ่าครับผม
ค่ะ
แล้วก็ปริมาณน้ำนี่เยอะทุกที่ในตัวอำเภอท่าศาลานะครับ
ค่ะ
อ่าครับ
ตอนนี้ปริมาณน้ำที่เยอะแบบนี้มีน้ำไหลลงมาจากภูเขาแบบนี้ทำให้ทางคุณอโนชาเองต้องอพยพไปอยู่ที่ไหนคะตอนนี้
อ่าตอนตอนตอนนี้ผมอพยพมาอยู่ที่ในตัวอำเภอครับแล้วก็มาเจอน้ำน้ำท่วมอีกรอบครับ
ค่ะ
อ่า
ค่ะในตัวอำเภอนี่เป็นเป็นที่ไหนคะบ้านญาติหรือว่าที่ศูนย์หรือว่า
อ่าเป็นเป็น
ที่ไหน
เป็นบ้านบ้านแฟนนะครับ
ค่ะ
อืม เพราะว่ามามาอยู่ที่มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์นะครับก็ ก็โดนเหมือนกันนะครับท่วมแบบเยอะมากเลย
ค่ะ ค่ะ แต่ว่าผลกระทบยังถือว่าน้อยกว่าท่าศาลาไหมคะ
ก็คือมหาวิทยาลัยก็คืออยู่ท่าศาลาเหมือนกันนะครับ
ค่ะอ๋ออย่างตอนนี้เนี่ยรู้สึกว่าต้องการความช่วยเหลือยังไงเพิ่มเติมบ้างคะจากที่อยู่ในพื้นที่
อืมก็คืออยากอยากจะได้ไอ้หน่วยหน่วยงานของรัฐนะครับมาช่วยดูแลหน่อยเพราะบางคนเขาเดือดร้อนจริงๆครับตอนนี้
ค่ะ
เหมือนเหมือนเมื่อคืนวานก็คือบางคนต้องนั่งรออยู่อย่างเดียวครับนั่งนั่งอยู่บนบ้านอยู่บนหลังคาบ้านนะ
อืมค่ะ
อืมเพราะเพราะว่าระดับน้ำมันแบบ ไม่ไม่เคยเจอมาก่อนเลยครับใน ตั้งแต่ผมเกิดมาตั้ง อายุเกือบสามสิบแล้วไม่เคยเจอแบบเหตุการณ์น้ำท่วมอย่างนี้เลยครับ
ค่ะ คือตอนนี้ยังไม่มีหน่วยงานไหนเข้า
ครับผม